เครื่องบอกเตือนสิ่งกีดขวางสำหรับผู้พิการทางสายตาที่เห็นอยู่นี้เป็นอีกหนึ่งในผลงานที่ได้รับรางวัลเหรียญเงินจากไต้หวันซึ่งเป็นเครื่องมือที่ออกแบบมาจากความต้องการของผู้พิการทางสายตาโดยตรงมีขนาดที่กระทัดรัดประสิทธิภาพสูงและมีราคาต้นทุนการผลิตที่ถูกมีระบบการทำงานจากการใช้คลื่นเสียงอัลตราโซนิกในการตรวจจับสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำในระดับศีรษะถึงระดับเอวของผู้ใช้งานเมื่อใช้ร่วมกับไม้เท้านำทางซึ่งมีรัศมีการตรวจจับทางด้านหน้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรด้านข้างแปดสิบเซนติเมตรโดยจะแจ้งเตือนก่อนการชนด้วยระบบสั่นในระดับต่างๆสามารถใช้งานได้ทุกสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกบ้านชาร์จไฟได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่อุปกรณ์ใช้งานง่ายไม่จำเป็นต้องใช้เวลาฝึกฝนในการใช้งานทำให้สามารถเข้าถึงกลุ่มผู้พิการทางสายตาในประเทศไทยได้
ใช้คลื่นเสียงอัลตราโซนิกในการตรวจจับสิ่งกีดขวางนะครับ อันนี้ก็คือเราเปิดกล่องให้ดูข้างในนะครับ ตัวอัลตราโซนิกเนี่ยจะเป็นตัวสีดำๆตรงนี้เป็นคลื่นอัลตราโซนิก สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เป็นชนิดเดียวกับที่ค้างคาวใช้ในการเดินทางหรือว่าที่เซ็นเซอร์ถอยรถนั่นแหละอันเดียวกันเลยนะครับ เรามาประยุกต์โดยการที่ถ้ามีสิ่งกีดขวางเข้ามาในรัศมี หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรเนี่ยมันจะทำการสั่นเตือนนะครับเราจะมีมอเตอร์สั่นอยู่ตรงนี้นะครับไอตัวระบบสั่นเตือนของเราเนี่ยมันก็จะไม่รบกวนการได้ยินของผู้พิการทางสายตาด้วย
จากการทดสอบและวัดผลประสิทธิภาพของเครื่องบอกเตือนสิ่งกีดขวางสำหรับผู้พิการทางสายตาจำนวน สิบห้า คนพบว่าสามารถลดอัตราการชนสิ่งกีดขวางได้ถึงร้อยละยี่สิบเจ็ดและใช้เวลาในการเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางได้น้อยลงซึ่งปัจจุบันได้มีการแจกจ่ายเครื่องนี้ไปยังหน่วยงานผู้ดูแลผู้บกพร่องทางการเห็นและผู้พิการทางสายตาในประเทศไทยแล้ว สองร้อยสี่สิบเจ็ด เครื่องและยังได้ทูลเกล้าถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อพระราชทานตามอัธยาศัยอีกด้วยโดยมีหน่วยงานที่ได้นำไปใช้ประโยชน์แล้วอย่างภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดลำปางและผู้บกพร่องทางการเห็นในประเทศไทยที่ติดต่อขอรับเครื่องด้วยตนเองส่วนผลงานชิ้นถัดมาคือหม้อนึ่งอาหารด้วยไอน้ำประหยัดพลังงานเป็นผลงานของเด็กนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นที่ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงจากประเทศไต้หวันซึ่งเป็นหม้อนึ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้ในการนึ่งข้าวเหนียวและอาหารต่างๆวัสดุทำจากสแตนเลสโดยสามารถนึ่งข้าวเหนียวได้ภายใน สิบสองถึงสิบห้า นาทีซึ่งปกติจะใช้เวลานานถึง สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีช่วยประหยัดเวลาและพลังงานเหมาะสำหรับใช้ในครัวเรือนนักเดินป่าลูกเสือและทหาร
ทฤษฎีของเราไม่ต้องแช่ข้าวครับผม แล้วก็สามารถประหยัดพลังงานไม่เสียเวลาจนเกินไปครับสองนาทีแรกจะเป็นการต้มข้าวครับ แล้วก็อีก สิบสี่ นาทีหลังจะเป็น การนึ่งข้าวครับผม
และนี่คือผลงานการวิจัยและนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนไทยที่มีศักยภาพมีมูลค่าต่อการพัฒนาต่อยอดสู่การใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงโดยได้รับการส่งเสริมและผลักดันจากวช.ที่ได้ส่งผลงานของนักประดิษฐ์ไทยเข้าร่วมประกวดจนสามารถสร้างชื่อเสียงและก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลก